สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนซีลโช้คหน้ารถโซนิกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแกนชุบสีทองมานะครับผม พอดีน้ำมันมันเยิ้มออกมา แถวนี้นะครับ เราก็เลยมาเปลี่ยนซีลครับ วิธีเปลี่ยนก็ เราก็คลายน็อตตัวล่างออกนะครับ จะเป็นหกเหลี่ยม
เอาเอาเอามาเลยก็ได้สินะมันจะเปลี่ยนน่ะ กินหลายอย่างเนาะมอไซค์ว่าเป็นรถยนต์
ไข่เส้นนึงร้อยกว่าบาทเนาะ
เออ ว่ามันคือจะถ่ายคลิปไปพอ
ครับผมหาเงินสองด้านครับ
โอ้ เอาเอาตั้งค่าโฆษณาพอ
ครับ
ไม่ไงนะพี่ค่ะยังไปวนเขา
ถอดออกมาก็
เดี๋ยวเสียมาอีกแล้ว
เป็นแบบนี้นะครับ ก็ปล่อยให้น้ำมันไหลออกจนหมดนะครับผม มาทำความสะอาดตรงนี้นะครับ
บ้านมันเกิดไม่
วันนี้ก็ไม่มีมือกล้องเหมือนเดิมนะครับ ต้องถ่ายทำคนเดียวนะครับ มือกล้องก็ไม่ว่าง ก็ อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ
งานเชื่อมครับ แต่ก็เพิ่งอย่างนี้
นี่จะเป็นซีลกันฝุ่นนะครับ
กระบะนะคะ
เออมันจะรถยนต์พอกันแล้ว
จะเป็นกิ๊บล็อกด้านในนะครับผม แล้วก็ งัดซีลตัวในออกนะครับ ใช้เหล็กงัดยางนะครับ
โอ้มีหลายตัวเนาะ ปกติมันจะเดือนเปลี่ยนทีนึง
เอาพันลูก
สองพันลูก
ทำความสะอาด
ร้านสูตรน้ำมันมาขับ เท่าไหร่วะคะ แต่เรียกฟ้องให้แม่แม่กินเอาเท่าไหร่ มันมีแต่สิบบาท เออสิบบาท ไปใส่
ตัวนี้จะเป็นซีลโช้คใหม่นะครับผม
มันก็ดำมันบ่เปลี่ยนแล้ว
ตัวนี้จะเป็นเบอร์ ยี่สิบหกสามสิบเจ็ด
ตัวไหนไป
มิลลิเมตรนะครับ
ตู้หน้าบ้าน
แล้วก็ต่อเข้าไปเลยนะครับผม
เรือนมามอด
ดันเข้าไปแล้วก็ ใช้ซีลตัวเก่าครับ เคาะเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่คลิปล็อกกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ดูคลิปจบก็ไปสามารถเปลี่ยนทำเองที่บ้านก็ได้นะครับผม ซีลกันฝุ่นก็เอาเข้าเหมือนเดิมนะครับ เราก็มาทำความสะอาดเจ้าแกนตรงนี้นะครับ กระบอก ดันเข้าไป แล้วก็ใส่น็อตตัวใต้เหมือนเดิม ก็เรียบร้อยครับผม สำหรับการเปลี่ยนซีลโชค ตัวนี้ก็เป็น ที่เติมน้ำมัน เราก็ใช้น้ำมันประมาณ ใส่สักครึ่งขวดนะครับผม อย่าใส่มาก ก็ เราก็ซื้อน้ำมันโชคมาเติมครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ